เตาถ่านกันนะครับ ว่าจะไหม้ดีไม่ดีครับดูนะครับ
ตัวทั้งขางมันเลย
นี่ครับ ต้องเอาดินออกก่อนนะครับค่อยเปิดฝาครับ ใช้ดินอุดอย่างแน่นหนานะครับกัน ควันออกนะครับ เดี๋ยวถ่านจะไม่ไหม้ครับ เดี๋ยวไหม้หมดก่อนนะครับ นี่ครับเซาะดินออกก่อนนะครับ ครับ เซาะดินออกก่อนนะครับ เซนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าจะไหม้หมดหรือ เหลือแต่เถ้าถ่าน ดูครับ โอ้โหครับ ได้อยู่ประมาณ ห้าหกกระสอบอยู่ครับเท่านี้ โอ้ครับเดี๋ยวเก็บถ่านก่อนครับ